ช่วยสนับสนุนชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและกิจกรรมดีๆเพียงแค่คลิกซื้อสินค้าผ่านลิงก์รายได้ส่วนหนึ่งจะนำไปทำบุญและส่งต่อบุญไปด้วยกัน สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่กระหึ่มโลกสล็อตยืนยันและย้ำชัดอลิซงเบเกอร์คือนายทวารเบอร์หนึ่งของโลกโชว์ฟอร์มเทพเซฟกระจายพาทีมคว้าชัยเหนือเปเจอาร์เนอร์สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลนะครับออกมาชื่นชมอลิซงเบเกอร์นายทวารจอมหนึบว่าเป็นผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในโลกหลังโชว์ฟอร์มสุดยอดในเกมที่หงแดงบุกไปเฉือนชนะปารีสแซงต์แชร์แมง หนึ่งศูนย์ แม้ว่าฮาวิเลียนนะครับจะเป็นผู้ทำประตูชัยแต่อลิซงเบเกอร์คือผู้เล่นที่โดดเด่นที่สุดในเกมนี้นายทวารชาวบราซิเลียนเซฟไปถึง สิบ ครั้งป้องกันประตูได้ถึง สองจุดสองหก ประตูจากค่า เอ็กซ์ จี ในเกมที่ เปแอส เช ยิงประตูรวมกันถึง ยี่สิบเจ็ด ครั้งแต่ไม่ผ่านมืออลิซงเบเกอร์ส่วนลิเวอร์พูลนะครับได้ยิงเพียงแค่สองครั้งเท่านั้นเป็นหนึ่งประตูด้วยฟอร์มอันยอดเยี่ยมของอลิซงเบเกอร์ทำให้ลิเวอร์พูลสามารถคว้าชัยชนะได้อย่างเหลือเชื่อและสล็อตได้กล่าวกับ ที เอ็น ที Sport หลังจบเกมว่า เขารู้สึกชื่นชมนายทวารมือหนึ่งของทีมเป็นอย่างมากผมไม่คิดว่าผมเคยร่วมงานกับผู้รักษาประตูที่เล่นได้ในระดับนี้ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติเขาคือผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในโลกสล็อตกล่าว ผมเคยมีผู้เล่นที่ดีมากในฐานะผู้จัดการทีมแต่ไม่เคยมีผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในโลกและผมคิดว่าเขาเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งของโลกเขาแสดงให้เห็นแล้วในวันนี้ผมเคยเจอสถานการณ์ที่เราต้องตั้งรับอย่างหนักแต่ปกติแล้วคุณจะกลับออกมาด้วยความพ่ายแพ้ หนึ่งศูนย์ หรือ สองศูนย์ หรือ สามศูนย์ การกลับออกมาด้วยชัยชนะที่นี่อาจจะเกินกว่าที่เราสมควรได้รับด้วยซ้ำคำชื่นชมของสล็อตมีขึ้นก่อนช่วงซัมเมอร์ที่ลิเวอร์พูลเผชิญกับสถานการณ์ที่แปลกประหลาดในตำแหน่งผู้รักษาประตูเนื่องจากการเซ็นสัญญาจอร์จี้มามาร์ดาชิลีเสร็จสิ้นแล้วนายทวารชาวจอร์เจียจะย้ายมาจากบาเลนเซียเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลและคาดว่าเควินเกลเฮอร์น่าจะย้ายออกไปแต่มามาร์ดาชิลีก็แสดงความชัดเจนว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะเข้ามาเป็นมือสองอย่างไรก็ตามนะครับไม่มีข้อโต้แย้งใดๆเกี่ยวกับผู้รักษาประตูที่ดีกว่าณเวลานี้และอลิซงเบเกอร์ได้แสดงให้เห็นถึงคุณภาพของเขาในค่ำคืนวันพุธที่ผ่านมาสล็อตเชื่อว่าอลิซงคือผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในโลกและเขาก็ถูกต้องในการประเมินนั้นไม่มีผู้รักษาประตูคนไหนเทียบได้เมื่อเขาอยู่ในฟอร์มเช่นนี้นะโอ้โห แอดมินเห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับผมถามนะครับผู้ใดสิเหนียวซัมอลิซงครับสมงนี่ครับบ่มีแหละครับผมบอกได้เลยมือหนึ่งของโลกนะครับหรือของจักรวาลก็ได้นะครับยอดเยี่ยมจริงๆส่วนมามาร์คดาชิลีคิดหนักเลยแหละฮะท่านผู้ชมโอ้ อลิซงเบเกอร์ฮีโร่ลิเวอร์พูลบุกเชือดเปเช หนึ่งศูนย์ หงแดงเฮอลิซงโชว์เหนือบสุดยอดบุกคว้าชัยเหนือเปเชในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโดยแฟนบอลบนโลกโซเชียลมีเดียต่างยกย่องอลิซงเบเกอร์ว่าเป็นผู้รักษาประตูระดับโลกมือหนึ่งของโลกและเปรียบเทียบฟอร์มของเขากับติโบกูตัวที่เคยโชว์ฟอร์มสุดยอดใส่ลิเวอร์พูลในนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง เราไปฟังคอมเมนต์ของแฟนบอลกันหน่อยนะครับสำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลที่มีให้กับอลิซงเบเกอร์ในเกมที่ผ่านมานะครับ รู้สึกเหมือนเราเจอกับเรอัลมาดริดและอลิซงทำในสิ่งที่ติโบกูตัวเคยทำกับเราลาฟสเลสคอมเมนต์ใน ที ไอ ที เอ อลิซงเบเกอร์เก่งเกินคำบรรยายทำให้ผมนึกถึงฟอร์มของติโบกูตัวที่เจอกับเราในนัดชิงปี สองพันยี่สิบสอง ช่วยให้เรายังอยู่ในเกมได้และได้รับ Man of the Match แบบไม่ต้องสงสัยผลแข่งขันที่ยอดเยี่ยมจากการถูกเล่นงานตลอดทั้งคืนโจต้าเดอะสตอเลอร์คอมเมนต์ใน ที ไอ ที อลิซงต้องได้ สิบเอ็ด เต็ม สิบ ไปเลยสิช่างมันเถอะมาตรฐานวัดอะไรนั่นนี่คือฟอร์มการเล่นของผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในโลกที่ผมเคยเห็นมาตั้งแต่บาร์ซ่าพบเชลติกเมื่อ สิบ ปีที่แล้วคอมเมนต์จากคุณทัฟฟริกชัตเตอร์ในคอมเมนต์ ที ไอ ที อลิซงเบเกอร์ไม่ได้มาจากโลกนี้หรอกเขาเป็นมนุษย์ต่างดาวที่มีเก้าแขนแต่ยังขยับมันเร็วมากจนคนคิดว่าเขามีแค่สองแขนสตีเฟนมอริสคอมเมนต์ใน ที ไอ ที นอกจากฟอร์มของอลิซงเบเกอร์แล้วนะครับแฟนบอลยังกล่าวชื่นชมเกมรับของลิเวอร์พูลและในความโชคดีที่เข้ามาช่วยให้ทีมคว้าชัยชนะในเกมนี้ว้าวสุดยอดไปเลยเรดเมจินฟุตบอลยุโรปรอบน็อกเอาท์สองนัดสุดคลาสสิกที่ดีที่สุดนั่นแหละคือวิธีที่คุณรับมือกับเกมยุโรปที่ยากสุดๆคอมเมนต์จากคลิปปรินในคอมเมนต์ ที ไอ ที นี่มันคือคำจำกัดความของฟุตบอลสาย dark art ใครสนใจล่ะเราชนะคอมเมนต์จากแม็กเทียวในคอมเมนต์ ที ไอ ที ครั้งสุดท้ายที่เราชนะเกมแบบนั้นคือเมื่อไหร่กันเกมเยือน หนึ่งศูนย์ ในเกมใหญ่บูโน่เชโรที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ใช่ไหมคอมเมนต์จากโคริสในคอมเมนต์ ที ไอ ที อาร์เนอร์บอกกับเราว่าจะต้องอดทนในคืนนี้แต่เด็กเอ๋ยเราต้องอดทนขนาดไหนทีมที่ยอดเยี่ยมมีความโชคดีโดยเฉพาะยิ่งในฟุตบอลทัวร์นาเมนต์แมตช์และฉันได้กล่าวถึงอาลีหรือยังว่าเขาทำให้เราได้รับสิทธินั้น คอมเมนต์จากสตีเฟนมัวในคอมเมนต์ ที ไอ ที เราเพิ่งหยุดสถิติไร้พ่ายยี่สิบสองเกมของพวกเขาด้วยการบุกไปเชือดที่แย่ที่สุดที่เขาเคยมีมาฮ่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 าคอมเมนต์อาร์เมอร์ในคอมเมนต์ ไอ ที วี ชัยชนะเกมนี้นะครับทำให้ลิเวอร์พูลของพวกเรากุมความได้เปรียบในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายโดยนัดที่สองจะกลับไปเล่นที่แอนฟิลด์ในสัปดาห์หน้าซึ่งหงแดงต้องการเพียงแค่ผลเสมอใน เก้าสิบ นาทีก็ผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศได้สำเร็จนะครับหวานเจี๊ยบ ด่วนเดือดจัดผอ.เปเชโวยลั่นผู้ตัดสินไม่ให้ใบแดงโกนาเต้ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกลุยกัมโปสนะครับตะโกนซ้ำๆต้องเป็นจุดโทษต้องเป็นจุดโทษหรือใบแดงหลังโกนาเต้รอดตัวจากจังหวะปัญหาลุยกัมโปสนะครับผู้อำนวยการกีฬาปารีสแซงต์แชร์แมงระเบิดอารมณ์ใส่ผู้ตัดสินหลังจบเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบสิบหกทีมสุดท้ายนัดแรกที่ปาร์คเดอแฟรงซ์เมื่ออิบราฮิมาโกนาเต้กองหลังลิเวอร์พูลรอดพ้นจากการโดนไล่ออกในจังหวะปัญหา กัมโปสยังคงเดือดดาลในช่วงพักครึ่งหลังจากการตรวจสอบ วี เอ อาร์ ไม่แนะนำให้มีการให้จุดโทษและไม่ให้ใบแดงกับโกนาเต้ในจังหวะที่เขาดูเหมือนจะทำฟาวล์แบลลี่บาโคล่ากองหน้าเปเชในกรอบเขตโทษโกนาเต้เป็นผู้เล่นคนสุดท้ายและภาพรีเพลย์แสดงเห็นว่ามีการปะทะกันระหว่างผู้เล่นทั้งสองคนก่อนที่บาโคล่าจะล้มลงแต่ผู้ตัดสินไม่มองว่าการเข้าปะทะของโกนาเต้นั้นเป็นการทำฟาวล์ทำให้เจ้าบ้านไม่พอใจอย่างมาก กัมโปสถูกจับภาพได้ว่าตะโกนใส่ดาวิเดมาซาผู้ตัดสินชาวอิตาลีซ้ำๆว่าต้องเป็นจุดโทษต้องเป็นจุดโทษหรือใบแดงในขณะที่เขาเดินกลับไปที่ห้องแต่งตัวในช่วงพักครึ่ง ผู้เล่นเปเชประท้วงมาซาระหว่างการตรวจสอบ วี อาร์ ที่ค่อนข้างนานโดยลิโอเฟอร์ดินานด์ซึ่งทำหน้าที่เป็นนักวิเคราะห์เกมให้กับ ที เอ็น ที Sport กล่าวว่าเขาประหลาดใจที่โกนาเต้ไม่โดนใบแดง ผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าลิเวอร์พูลโชคดีแค่ไหนเฟอร์ดินานด์อดีตกองหลังแมนยูให้สัมภาษณ์ ถ้าบาโคล่าและโกนาเต้ ยืนไหลชนไหลกันผมก็เข้าใจได้แต่โกนาเต้กระแทกเขานะที่ด้านหลังอย่างชัดเจนขณะเดียวกันนะครับอลิซงเบเกอร์ผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูลที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเซฟไปถึงสิบครั้งช่วยทีมของอาร์เนอ สล็อตซึ่งเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกรับมือกับเปแอสเชได้อย่างยอดเยี่ยมอย่างไรก็ตามฮาวิเลียตตัวสำรองลงมายิงประตูสำคัญให้กับทีมเยือนหลังจากลงสนามได้เพียงแค่สี่สิบเจ็ดวินาทีจากจังหวะต่อบอลที่สวยงามของดาวินเวียตเลกที่สองจะแข่งกันที่แอนฟิลด์ในวันอังคารหน้านะครับโอ้โหเดือดสุดๆไปเลย ด่วนมันยังไม่จบเอนริเก้มั่นใจเปแอสเชบุกไปชนะลิเวอร์พูลถึงถิ่นแอนฟิลด์แม้พ่ายคาบ้านนัดแรก ที่ทีมเล่นได้ดีที่สุดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่อลิซงเซฟกระจายลุยเอนริเก้นะครับผู้จัดการทีมปารีสแซงต์แชร์แมงยังคงแสดงความมั่นใจว่าทีมของเขาจะสามารถเอาชนะลิเวอร์พูลได้ถึงถิ่นแอนฟิลด์แม้ว่าพวกเขาจะพ่ายแพ้ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบสิบหกทีมสุดท้ายนัดแรกคาบ้าน ในเกมที่ปาร์คเดอะฟรังซ์นะครับเปแอสเชเป็นฝ่ายครอบครองเกมได้เหนือกว่าอย่างชัดเจนโดยมีโอกาสยิงถึงยี่สิบเจ็ดครั้งขณะที่ลิเวอร์พูลมีเพียงแค่สองครั้งเท่านั้นแต่เป็นฮาวิเลียตตัวสำรองของหงแดงที่มียิงประตูชัยในช่วงท้ายเกมทำให้ทีมเยือนเป็นฝ่ายคว้าชัยชนะไปได้อย่างน่าเหลือเชื่อ เปเชนะครับมีโอกาสขึ้นนำตั้งหลายครั้งแต่ถูกอลิสซงเบเกอร์ผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูลป้องกันเอาไว้อย่างยอดเยี่ยมนอกจากนี้พวกเขายังถูกริบประตูของคาวิซ่าคาวาเลสเกเลียเนื่องจากล้ำหน้าและซูอัลเนเวสกับเบลลี่บาโคล่าก็พลาดโอกาสทองไปในช่วงครึ่งแรก แม้จะแพ้คาบ้านแต่ลุยเอนริเก้ยังคงมองโลกในแง่ดีโดยกล่าวกับ ที เอ็น ที Sport ว่าความรู้สึกของผมตอนนี้ยากที่จะคิดถึงเกมในแง่บวกเพราะผมคิดว่าเราสมควรชนะอย่างชัดเจนผมคิดว่ามันเป็นหนึ่งในเกมที่ดีที่สุดในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เราเล่นในฤดูกาลนี้ และเมื่อคุณคิดว่าผู้เล่นที่ดีที่สุดของลิเวอร์พูลคือผู้รักษาประตูอลิสซงเบเกอร์โอเคฟุตบอลหลายครั้งก็ไม่ยุติธรรมแล้วเราก็ต้องยอมรับมันแต่เราพร้อมที่จะไปที่แอนฟิลด์ เราไม่มีอะไรจะเสียแล้วเขากล่าวต่อลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ดีที่สุดในยุโรปในเวลานี้และวันนี้พวกเขาก็ได้สร้างโอกาสเพียงหนึ่งหรือสองครั้งเท่านั้นแล้วเราสร้างโอกาสได้มากมายผมภูมิใจในผู้เล่นของผมทีมของผมผู้สนับสนุนของผมและผมคิดว่านั่นคือกุญแจสำคัญในการก้าวไปข้างหน้า เอริเก้ยังกล่าวอีกว่าเปเจมอบความท้าทายกับลิเวอร์พูลในแบบที่พวกเขาไม่เคยเจอมาก่อนภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอ สล็อตซึ่งแสดงว่าทีมของเขาสามารถนำความมั่นใจไปสู่เกมที่สองได้เมื่อถูกถามว่าพวกเขายังคงสามารถผ่านเข้ารอบต่อไปได้หรือไม่เอริเก้ยิ้มและกล่าวว่าแน่นอนเราจะทำมันให้ได้ วิทยากองกลางของเปเจก็เชื่อมั่นว่าทีมของเขามีคุณภาพมากพอที่จะแก้ไขได้ที่แอนฟิลด์เช่นกันโดยกล่าวกับคาเนนาแชร์ผ่าน จี เอฟ เอฟ เอ็น ว่าเราจะแสดงให้เห็นว่าเราเป็นทีมอะไรเราจะแสดงให้เห็นถึงบุคลิกของเราเราจะไปชนะที่นั่นด้วยเกมที่เราเล่น ชัยชนะนั้นสมควรได้รับมากกว่านี้เช่นเดียวกันกับในช่วงต้นฤดูกาลเรามีโอกาสมากมายแต่เราทำประตูไม่ได้ผู้ชนะจากรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายจะไปพบกับอาตาเมล่าหรือขับบลูกในรอบการรองชนะเลิศโดยวิลล่าถือความได้เปรียบจากนัดแรกที่ลงสนามโดยบุกไปเอาชนะคลับบลูกในเบลเยียมมาก่อนโดยได้ประตูจากเลออนเบลลี่และมาโกอาเซนซิโอผู้ทำประตูก็ยังมั่นใจนะครับว่าจะบุกไปชนะที่แอนฟิลด์ได้นะครับสำหรับเอนริเก้แล้วก็วิตินยานะครับสีถามึง แม็กคอยอึ้งชมนูนเยสทำสิ่งเหลือเชื่อให้ลิเวอร์พูลในเกมประทับเปเช เผยจังหวะสำคัญที่ทำให้ตำนานลูกหนังชาวสกอตแลนด์ประหลาดใจ ลิเวอร์พูลบุกชนะปารีสแซงต์แชร์แมง หนึ่งศูนย์ ในเกมที่พวกเขางัดฟอร์มเก่งออกมาอย่างสุดยอดซึ่งฮาวิเลียตกลายเป็นฮีโร่ของทีม ในค่ำคืนนั้น แม้ว่าอลิสซงเบเกอร์จะรับการยกย่องอย่างมากจากผลงานที่ยอดเยี่ยมซึ่งทำให้ลิโอเฟอร์ดินานด์และสตีฟแม็กมานามานถึงกับพูดไม่ออกแต่สำหรับแอลลี่แม็กคอยแล้วจังหวะหนึ่งจากนูนเยสที่ทำให้เขาประหลาดใจเป็นอย่างมากในเกมที่ลิเวอร์พูลชนะเปเช นูนเยสได้รับคำชมจากการตัดสินใจแอสซิสต์กับเอเลียต ตำนานลูกหนังชาวสกอตแลนด์นะครับได้กล่าวชื่นชมนูนเยสในรายการ ที เอ็น ที Sport โดยยกย่องที่เขาจ่ายบอลให้กับเอเลียตทำประตูแทนที่จะยิงประตูด้วยตนเองทั้งทั้งที่อยู่ในตำแหน่งที่ดีจากที่จะลองเสี่ยงยิง อนาคตของนูนเยสกับลิเวอร์พูลกลับมาตกเป็นประเด็นครั้งและเกมกับเปแอสเชก็เป็นโอกาสสำคัญสำหรับเขาในการแสดงให้เห็นว่าเขาสมควรอยู่กับทีมต่อไป และแอสซิสต์ของนูนเยสให้เอเลียตก็เป็นสิ่งที่เขาต้องการอย่างแท้จริงซึ่งแม็คครอยก็ประทับใจกับการตัดสินใจของกองหน้าชาวอุรุกวัยในการจ่ายบอลให้กับเพื่อนร่วมทีมแทนที่จะพยายามทำประตูด้วยตนเอง แม็คครอยกล่าวว่าเป็นนักฟุตบอลที่เหลือเชื่อจากดาร์วิน นูนเยสเพราะโดยปกติแล้ว เก้า ใน สิบ ครั้งเขาจะยิงประตูแต่เขาไม่ทำเขาเลือกตัวเลือกที่ถูกต้องดูนูนเยสสิโดยปกติเขาจะเหนี่ยวไกแต่การจ่ายบอลนี้ดูเหมือนจะง่ายแต่ความลับคือการจ่ายบอลด้วยสัมผัสแรก ดาร์วิน นูนเยสคือฮีโร่ผู้ถูกลืมของลิเวอร์พูลในเกมกับเปแอสเชหลังจากถูกส่งลงมาใน ยี่สิบ นาทีสุดท้ายนูนเยสรู้ว่าเขาต้องสร้าง อิมแพค ให้ได้ หากเขาต้องการแสดงให้เห็นว่าเขาสมควรอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปในฤดูกาลหน้าและเป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งในแผนการทำทีมของอาร์เนอร์สล็อต และกองหน้าก็ทำได้สำเร็จในการเจอกับเปแอสเชด้วยการจ่ายบอลอย่างไม่เห็นแก่ตัวให้ฮาวิเลียนซึ่งช่วยให้ลิเวอร์พูลคว้าชัยชนะอันโด่งดังในปารีสและทำให้ทีมเข้าใกล้รอบแปดทีมสุดท้ายในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมากขึ้น แม้ว่านูนเยสยังมีสิ่งที่ต้องทำอีกมากมายแต่แอสซิสต์ของเขาน่าจะช่วยทำให้เขาได้รับเครดิตมากมายและอดีตกองหน้าเบนฟิก้าจะต้องต่อยอดจากฟอร์มอันน่าประทับใจนี้ในฝรั่งเศสในเกมต่อๆไปของลิเวอร์พูลนะฮะ ก็ให้เครดิตนะครับถือว่ายอดเยี่ยมนะครับตัดสินใจถูกไม่สับไกยิงเองนะฮะไหลให้ฮาวิเอเลียตนะครับสุดยอดน้องนนท์ของเรา เปเชพบลิเวอร์พูลอาลิซงเชื่อเป็นเกมที่ดีที่สุดในชีวิต คืนที่ยิ่งใหญ่อาลิซงเบเกอร์นะครับนายทวารทีมลิเวอร์พูลออกปากชี้เกมบุกไปชนะปารีสแซงต์แชร์แมง หนึ่งศูนย์ ในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ สิบหก ทีมนัดแรกเมื่อวันพุธที่ ห้า มีนาคมนั้นน่าจะเป็นเกมที่ดีที่สุดในอาชีพของเขา อาลิซงนะครับมือกาวชาวบราซิเลียนโชว์ฟอร์มเซฟลูกอันตรายหลายต่อหลายครั้งครั้งแล้วครั้งเล่าให้กับลิเวอร์พูลรวมแล้ว สิบ ครั้งโดยยันสกอร์เสมอ ศูนย์ศูนย์ ได้อย่างน่าทึ่งก่อนฮาวิเลียตตัวสำรองจะถูกส่งลงสนามใน สาม นาทีสุดท้ายและเขาก็พังประตูโทนของเกมในทันทีช่วยให้เรดแมชชีนกำชัยชนะ หนึ่งศูนย์ กุมความได้เปรียบก่อนดวลกับเปแอสเชนัดที่สองที่แอนฟิลด์ ไม่น่าจะเป็นฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดในชีวิตของผมผู้จัดการทีมบอกเราว่ามันจะเป็นเกมที่หนักแล้วเราต้องพร้อมกระเสือกกระสนพวกเขามีคุณภาพมากเรามอบโอกาสให้กับพวกเขาหลายครั้งแต่สุดท้ายฮาวิก็ลงมายิงประตูเจ้าของรางวัลแมนออฟเดอะแมตช์เอ่ยมันเหลือเชื่อมากมันเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมันเป็นคืนที่ยิ่งใหญ่พวกเขาเป็นทีมที่ดีมาก หวังว่าเราจะเล่นกันได้ดีขึ้นในเกมที่สองในบ้านของเราเราตระหนักถึงคุณภาพของเปเชพวกเขาครองบอลได้และสร้างโอกาสมากมายมันเป็นค่ำคืนที่ลำบากแต่เราแฮปปี้ในท้ายที่สุดนะครับ สุดยอดจริงๆนะฮะโอ้โหเซฟจนมือแทบแตกนะครับโอ้สุดๆจริงๆนะฮะไม่ได้ลูกยากๆนะครับเซฟเนี่ยโอ้โหโคตรเหนียวเลย สุดยอดเลยสล็อตชื่นชมสามแข้งลิเวอร์พูลเกมบุกทุบเปเชศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก อาร์เน สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลครับออกมาเปิดเผยใจหลังจบเกมพาทีมบุกมาชนะปารีสแซงต์แชร์แมงในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายผมคิดว่าเปเชเป็นทีมที่ดีมากกว่าในวันนี้โดยเฉพาะในช่วงครึ่งแรกพวกเขามีโอกาสมากมาย ครึ่งหลังพวกเขาก็ยังดีกว่ามีโอกาสยิงตรงกรอบหลายครั้งแต่ส่วนใหญ่ก็เป็นการยิงนอกกรอบเขตโทษซึ่งการยิงด้วยความเร็วแบบนั้นต้องมาจากนักเตะระดับท็อปเท่านั้น นั่นคือเหตุผลที่อลิสันเบเกอร์ต้องออกแรงเซฟหลายครั้งผมรู้สึกว่าเราสามารถเล่นงานพวกเขาด้วยการเล่นเกมสวนกลับแต่เราไม่ทำเราต้องรอจนถึงช่วงท้ายเกมแล้วเราก็ทำสำเร็จส่วนเอเลียตนี่คือช่วงเวลาที่สำคัญสำหรับเขาผมเข้าใจได้ว่าทำไมบางครั้งเขาถึงหงุดหงิดกับจำนวนโอกาสที่เขาได้ลงเล่นเพราะเขาเป็นนักเตะที่ดีเขาแสดงเห็นแล้วนะครับว่าเขาเป็นนักเตะที่ดีสำหรับลิเวอร์พูลแต่เขาต้องแข่งขันกับนักเตะที่ผมแทบจะไม่เปลี่ยนตัวออกเลย แต่ไม่ใช่แค่เอเลียตเท่านั้นยังมีคนที่แอสซิสต์อย่างดาวินเวสซึ่งก็มาจากสองเกมที่ยากลำบากแต่ก็ทำผลงานได้ดีในค่ำคืนนี้เพราะตั้งแต่เขาลงมาก็สร้างความอันตรายได้มากกว่าเดิมนะฮะ สุดยอดนะครับ มาแล้วจ้าซูเปอร์คอมพิวเตอร์ทำนายล่าสุดนะครับทีมใดจะคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซีซั่นนี้ ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ทำนายออกมาแล้วนะครับว่าลิเวอร์พูลสโมสรดังจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษของเราคือทีมเต็งที่จะคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้ด้วยโอกาสอยู่ที่ สิบเก้าจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับเอาอีกแล้วเต็งหนึ่งอีกแล้วความเคลื่อนไหวของฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า เดินทางมาถึงรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายและมีการจับสลากและแข่งขันนัดแรกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ซึ่งก็ปรากฏว่าล่าสุดซูเปอร์คอมพิวเตอร์ของออปต้าเว็บไซต์ทางด้านสถิติลูกหนังชื่อดังได้คำนวณว่าทีมในที่มีโอกาสที่จะคว้าแชมป์ไปครอบครองมากที่สุดโดยจำลองการแข่งขันกว่า หนึ่งหมื่น ครั้งเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่แม่นยำที่สุดผลปรากฏว่าลิเวอร์พูลของพวกเราจากเกาะอังกฤษซึ่งเป็นแชมป์มาในรอบลีกเฟสคือทีมเต็งหนึ่งด้วยโอกาสการคว้าแชมป์อยู่ที่ สิบเก้าจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตามมาด้วยเต็งสองบาร์เซโลนาจากสเปนโดยโอกาสคว้าแชมป์อยู่ที่ สิบสี่จุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ และเต็งสามอินเตอร์มิลานจากอิตาลีด้วยโอกาส สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ขณะที่อาร์เซนอลจากอังกฤษและเรอัลมาดริดจากสเปนและแชมป์เก่าอยู่เต็งสี่และเต็งห้าด้วยการมีโอกาสคว้าแชมป์อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ และ เก้าจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตามลำดับนะครับ ก็เต็งหนึ่งนะฮะหลังจากบุกไปเชือดปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับส่วนเรอัลมาดริดยังคงน่ากลัวนะจ๊ะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้านะฮะของวันที่หกมีนาคมนะครับมีความสุขสุดๆเลยนะครับเมื่อคืนนี่อันเมืองบอลกับเสียวไปเสียวมาพี่น้องเอ้ยสุดยอดจริงๆนะครับนี่แหละครับคุณสมบัติแชมป์นะครับท่านผู้ชม เล่นตามเป้าหมายนะครับเล่นด้วยความอดทนนะครับแล้วก็อาศัยจังหวะโต้กลับเร็วนะครับซึ่งสล็อตก็บอกก่อนเกมอยู่แล้วนะครับว่าเราจะมาแนวนี้นะครับแล้วก็เข้าเป้านะครับแล้วก็ตามแผนนะครับชนะไปได้ หนึ่งศูนย์ นะครับส่วนนัดหน้ายังคงได้เปรียบอยู่ก็จริงนะฮะแต่ก็ยังมีโอกาสที่จะมีพลิกนะครับเพราะปารีสแซงต์แชร์แมงจะเปิดเกมรุกก็ใส่แต่แอดมินมองนะครับเกมที่สองเนี่ยอาจจะมุนอีปีก็ได้ครับเพราะว่าเล่นที่แอนฟิลด์นะครับลิเวอร์พูลช่ำชองอยู่แล้วนะครับฉะนั้นตรงนี้นะครับโอ้โหมีโอกาสเข้ารอบสดใสนะครับจะไปเจอคู่ระหว่างวิลล่าหรือขับบุ๊กนะครับ ก็ต้องบอกว่ามีโอกาสเข้าจริงนะฮะในสายของเรานะครับแฟนๆก็ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปด้วยกันนะครับมีความสุขจริงๆและแฟนๆนะครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรเชิญร่วมสนับสนุนการคอมเมนต์ใต้คลิปอย่างสุภาพกันได้เลยนะครับหวานเจี๊ยบจวดพี่น้องจวดสดชื่นอลังการ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ